โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราพามาพักผ่อนเป็นวันหยุดพักผ่อนนะ วันหยุดพักผ่อนที่หัวหินนะจ๊ะนี่วิวสวยนะ วิวสวยนะตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นเราอยู่ที่ The Secret นะครับผม The Secret หัวหินนะ เจ็ดสิบห้าทับสองนะครับผมก็สนใจก็มาได้นะครับผมแล้วก็บรรยากาศเราเหนื่อยกันมาทั้งปีแล้วเนาะเราเหนื่อยซ้อมวิ่งกันมาแบบว่าเยอะมากๆแล้วนะครับผมวันนี้วันที่เท่าไหร่คริสต์มาสอีฟนะ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ป่าวะ <laughs> ปีนี้ เออ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเรามาว่ายน้ำเล่นกันนะนะครับผมก็บางทีก็บางทีเราก็อดใจไม่ไหวนะ เราก็สายออกกำลังกายนะ เออ เราสายออกกำลังกายนะ เราก็ต้องแบบว่า <laughs> หาอะไรเล่นนะครับผมนะ วิดพื้น วิดพื้น วิด วิดพื้นในน้ำนะครับผม คือทำให้มันทำให้ร่างกายมันผ่อนคลายบ้างนะครับเนาะ อันนี้คือมาให้ชมวิวเลย มาให้ชมวิวสระว่ายน้ำเลยนะครับผมนะ นี่อันนี้ก็วิ่ง วิ่งใน วิ่งในน้ำก็เป็นวิธีหนึ่งนะที่แบบว่าทำให้เป็นเขาเรียกอะไร ถ้าใครต้องบอกว่าถ้าใครบาดเจ็บอยู่อ่ะ การวิ่งในน้ำก็ทำให้ร่างกายเรา recovery ได้ดีขึ้น แล้วก็ เอ่อ ทุกส่วนได้ movement เหมือนกันนะ อย่างเงี้ยแบบยกขาสูงๆหน่อยก็ได้นะครับ ทุกคนน่าจะประมาณนี้ เออ น่า น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่า อ่ะ ปึ๊บ นี่ ทุกท่านครับ ทุกคน ทุกคน ทุกคนดู นี่ครับ นะ ทุกคน นี่ครับ นะ ไม่ ไม่กล้า ถึง ถึง iPhone จะการันตีว่ากันน้ำก็ตามนะ แต่เราก็ นิดนึงนะ นะครับผม ไม่จำเป็นก็ไม่เอานะครับผม มันเท่ากันหมดเลยเนี่ย
โอ้ยหิน
อะไรอ่ะ
หินมันหล่น
ทำไมอ่ะ
หินมันหล่น
เอาบังวิดีโอเขาแล้วเนี่ย <laughs> บัง เอาอยู่ๆเอาเอาตูดไปนั่นแล้วเนี่ยต้องตัดใหม่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ต้องหรอก ก็มาดิจะจะจะให้ทำอะไร เออ
หนาว ไม่เอาน้ำเข้าปากหนู หนูไม่เอาเชื้อโรค มาแล้ว ไม่อยากให้น้ำเข้าตานะ
ไม่ไม่ คือ คือถ้าทุกคนรู้จักกันการ drill ใช่ไหมการ drill อ่ะคือเราจะ drill ในน้ำเอานะคือแบบว่าก็ drill drill เท้าสั้นๆนะครับ drill เท้าสั้นๆนะแล้วก็อาจจะ drill เขาเรียกว่า drill เข่าสูง เออมัน มันก็ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไม่ บาดเจ็บมากถ้าเรา บาดเจ็บอยู่แล้วนะถ้าเราบาดเจ็บอยู่แล้วแล้วว่าเฮ้ยมันแบบมันทนไม่ไหวเราอยากวิ่งมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ เราก็ใช้การวิ่งในน้ำเอาการ movement ในน้ำเอาแล้วกันนะครับผมโอเคน่าจะมีแค่นี้สำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายจ้ะ Merry Christmas ครับผมแล้วก็ Happy New Year ด้วย